พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาส ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแด่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสรวม ห้าร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงาน งานในวิชาชีพของบัณฑิตนั้นนับว่าเป็นภารกิจที่หนักและเหนื่อยยากไม่น้อย จนเมื่อปฏิบัติต่อเนื่องนานไปอาจทำให้แต่ละคนบังเกิดความท้อถอยเบื่อหน่ายคลายความทุ่มเทเสียสละและความรับผิดชอบก่อให้เกิดผลเสียหายแก่ตนเองและแก่งานได้ ทุกคนจึงจำเป็นต้องสร้างศรัทธาคือความเชื่อมั่นในประโยชน์ของงานให้เกิดมีขึ้นก่อนเพราะศรัทธาเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติคือทำให้มีการปฏิบัติด้วยใจในทันทีเมื่อมีใจขวนขวายในการงานแล้วความอุตสาหะภาคเพียรและความรักความพอใจในงานก็จะบังเกิดขึ้นเกื้อกูลให้แต่ละคนพร้อมที่จะอุทิศตนปฏิบัติงานโดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถไม่ว่าจะต้องเหนื่อยยากหรือต้องเผชิญอุปสรรคปัญหามากเพียงใด จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามปลูกศรัทธาในงานด้วยการพิจารณาให้เห็นถ่องแท้ถึงคุณค่าและประโยชน์ของงานที่มีต่อตนเองต่อผู้อื่นและต่อชาติบ้านเมือง ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะมีกำลังกายกำลังใจที่จะปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละและความรับผิดชอบอันมั่นคงไม่เสื่อมคลายจนงานที่ทำดำเนินก้าวหน้าและสำเร็จผลที่ดีที่เป็นประโยชน์อย่างสมบูรณ์พร้อม